สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบเครื่องเจียร์กันนะครับ วัตต์สูงราคาถูก อย่างตัวนี้วัตต์ต่ำราคาแพงนะครับผมแต่เราจะมาดูกันเลยว่าเนื้อข้างในเขาเนี่ยมันต่างกันที่ตรงไหนนะครับแล้วก็ทำไมราคาถึงต่างกัน และทำไมวัตต์ถึงต่างกันนะครับเริ่มที่ตัวตัววัตต์สูงก่อนเลยราคาถูกตัวนี้รุ่น เอ็ม เก้าห้าหนึ่งสาม บี นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันต่างกับตัวนี้ยังไงเนี่ยผมลองแกะตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับเบื้องต้นอ่านะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นปกตินะครับมีสวิตช์มีฐานมีอะไรนะครับเดี๋ยวผมลองแกะตรงนี้ให้ดู อ่านี่นะครับ แล้วเดี๋ยวส่วนตัววัตต์ต่ำราคาแพงตัวนี้คือรุ่น จี เอ สี่ศูนย์สามศูนย์ ตัวนี้ เจ็ดร้อยยี่สิบ วัตต์เราก็จะมาดูข้างในเขาเหมือนกันว่า มันต่างกันที่ตรงไหนนะครับแต่เราเปิดหัวกะโหลกมาดูเลย ตอนนี้เราเปิดมาแล้วปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เห็นนะครับในตัวของตัววัตต์สูงราคาถูกเนี่ยกับตัววัตต์ต่ำราคาแพงเนี่ย จะเห็นได้เลยว่าตัววัสดุนะครับตัวนี้ของของวัตต์สูงราคาถูกอันนี้ของวัตต์ต่ำราคาแพงซึ่งถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ย วัสดุตัวนี้ค่อนข้างดีกว่านะครับ หรือแม้กระทั่ง ลูกปืนนะครับดูชัดๆนะครับ อ่าเห็นไหมฮะ หรืออาจจะเป็นตัวหัวกะโหลกด้านบนตัวนี้นะครับวัสดุตัวแพง ก็ดีกว่านะครับตัวนี้เป็นเฟืองเฉียงด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่ตัวด้วยตัววัสดุเนี่ยตัว ตัวแพงเนี่ย จะวัสดุเกรดที่ดีกว่าอ่ามาเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับมีอะไรต่อบ้างนะครับทีนี้ก็อาจจะเป็นทุ่นนะครับ ทุ่นเนี่ยดูซิมันต่างกันตรงไหนบ้าง ทีนี้เราจะมาดูให้เห็นชัดๆเลยว่า เขาต่างกันที่ตรงไหนนะครับอันนี้ของวัตต์สูงราคาถูกอันนี้ของตัววัตต์ต่ำราคาแพงนะครับ ถ้าดูด้วยด้วยตานะครับอันนี้วัตต์สูงอ่ะทุ่นมันใหญ่กว่าอยู่แล้วนะครับส่วนตัวนี้วัตต์มันต่ำทุ่นมันต้องเล็กกว่าอยู่แล้วนะครับ อันนี้เรามาดูด้านหัวทุ่นนะครับ หัวทุ่นเนี่ยถ้าเรามองดูจริงๆเนี่ยที่เป็นทองเส้นทองแดงเนี่ย นะครับจะเห็นมองด้วยตาเปล่าเนี่ยสีทองแดงเนี่ยคนละสีนะครับตัวนี้จะเป็นสีเข้มกว่านั่นก็คือเกรดที่ดีกว่านะครับตัวนี้สีมันจะอ่อนๆหน่อยนะครับก็ตามเกรดของราคาขายซึ่งราคาขายจริงๆตัวนี้มันต่างกันอยู่ประมาณเจ็ดร้อยบาท ซึ่งตัวนี้จะแพงกว่าเจ็ดร้อยบาทนะครับโดยประมาณนะครับแล้วก็ส่วนการเลือกใช้ที่ถูกวิธีเนี่ยถามว่าตัวถูกเนี่ยใช้งานหนักได้ไหม ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเลือกให้เหมาะกับงานที่ ใช้นะครับส่วนตัวแพงเนี่ยใช้งานหนักได้อยู่แล้วอันนี้รู้กันอยู่นะครับคือมันดีทั้งคู่ดีทั้งคู่อยู่ที่ว่าจะเลือกใช้งานแบบไหนนะครับว่างานของคุณลักษณะเป็นแบบไหนและ เน้นงานแบบไหนเป็นหลักนะครับเพราะสองตัวนี้ค่อนข้างต่างกันนะครับอีกตัวหนึ่งเป็นสวิตช์ท้ายตัวนี้เป็นสวิตช์ท้ายอีกตัวหนึ่งเป็นสวิตช์ข้าง อยู่ที่ ถนัดและก็เหมาะถามว่าดีไหมดีทั้งคู่ครับอยู่ที่เลือกใช้และก็ประเภทงานที่ใช้นะครับพวกนี้เนี่ยข้อควรระวังเนี่ยมันไม่มีอะไรอยู่แล้วนอกจากว่าเป่าฝุ่นนะครับดูแลทำความสะอาดเขาเป็นปกตินะครับ พวกนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะอย่างแรกที่เสียเนี่ย จะเสียตรงช่วงนี้ครับ ที่มันช็อตเนี่ยคือซองถ่าน ทั้งสองอันเลยเนี่ย ซองถ่านเห็นไหมฮะ ช่วงนี้มันจะเป็นพวกฝุ่นปูนฝุ่น ผ้ายีนฝุ่นไม้อะไรพวกนี้เข้าไปอุดตันมันทำให้มันช็อตตรงหน้า commu นะครับมันก็เลยทำให้มีปัญหาจริงๆแล้วพวกเครื่องเจียร์พวกนี้มันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับถ้าเราถอดน็อตออกมาตัวท้ายถอดน็อตออกมาหนึ่งตัวเราเป่าทำความสะอาด ทุกอย่าง clean หมดเลยนะครับแม้กระทั่งการระบายความร้อนก็ดีนะครับอันเนี้ย ผมอยากฝากไว้หน่อยนะครับพวกนี้ก็จะอยู่กับเรานานขึ้น แล้วมาดูกันลึกๆอีกทีหนึ่งข้างในเป็น fin coil ข้างในก็มีการเคลือบมาทั้งคู่นะครับ ผมว่าตัวทองแดงน่าจะเป็นเหมือนกันกับตัวทุ่น ตัวนี้ตัวตัวตัววัตต์ต่ำราคาสูง เกรดน่าจะดีกว่านะครับตัวนี้ก็เกรดรองลงมานะครับตามราคาที่เขา ต่างกันแม้กระทั่งในตัววัสดุพลาสติกก็ราคาก็ต่างกันนะครับผม ทีนี้เนี่ย มีอะไรที่ต่างกันอีกตัวกล่อง อุปกรณ์ด้านในนะครับมี handle มีการ์ดเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้จะพิเศษที่ว่ามีใบเจีย แถมมาให้ด้วยในกล่อง นะครับถ้ามองจากภายนอกเราก็จะเห็นความต่างนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี่ครับอย่างแรกเลยอย่างที่หนึ่งคือหัวเห็นไหมครับวัสดุต่างกันอันนี้ก็จะสักๆหน่อยอันนี้ก็จะเรียบๆเนียนสวยๆนะครับอย่างที่สองหงายเครื่องขึ้นมาก็จะเป็นตัวประกับนะครับอันนี้มียางอันนี้ไม่มียางนะครับอย่างที่สามล่ะเนื้อพลาสติกถ้าลูบๆดูก็อาจจะมีความต่างกันอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับส่วนอย่างที่สี่ก็คือสายไฟเห็นไหมครับ ตัวถูกเนี่ยจะสายไฟเล็กตัวแพงเนี่ยจะสายไฟใหญ่กว่านะครับสองเครื่องเจียร์สองตัวนี้มีความต่างกันก็จริงในอยู่ช่วงราคาประมาณที่ต่างกันเจ็ดร้อยบาท แต่เราควรเลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับกับงานที่เราใช้อย่างตัวนี้เป็นกึ่งงานหนัก ตัวนี้อาจจะเป็นงานหนักนะครับเลือกให้เหมาะสมไม่ใช่ว่าเอาตัวนี้ไปใช้งานหนัก นะครับก็ขยับไปอีกหน่อยนึงซึ่งราคาไม่ได้ต่างกันมากเจ็ดร้อยบาทอาจจะได้ของที่ทนและถูกใจกว่าในการใช้ไปก็ได้นะครับและผมฝากไว้อย่างอย่างสุดท้ายคือเวลาใช้เสร็จแล้วควรเป่าฝุ่นให้ด้วยนะครับผมเพื่ออายุการใช้งานของเขาเขาจะได้อยู่กับเรานานๆนะครับผมผมฝากไว้ด้วยแล้วก็ตัวสุดท้าย handle อากาศควรใส่นะครับเพื่อความปลอดภัยมีอะไรที่ติชมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ